เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดสเปคคอมแต่งเน้นสวยเน้นเท่แต่แรงในงบ 30,000 บาทกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ สเปคนี้ก็แน่นอนนะครับ งบสัก 30,000 เนี่ย อย่างน้อยๆก็ต้องเล่นเกม 2K 4K ปรับสุดลื่นๆแล้วแหละนะครับ ดังนั้นแล้วจะค่อนข้างเน้นสเปคหน่อยนะครับ ถ้าใครที่อยากลงของแต่งแบบจัดเต็มจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเยอะกว่านี้อีกหน่อย แต่จริงๆก็ได้อยู่นะครับ จะเริ่มที่ Ryzen 3 3100 นะครับ ตัวนี้ก็จะมี 4 core 8 thread นะครับ ตัวนี้ก็แรงมากๆนะครับ แรงในระดับที่ ก็เกินพอสำหรับเกมในปัจจุบันเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวที่ดีกว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟังผมพูดเกี่ยวกับ Ryzen 3 เลย skip นะครับ แบบคุณดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ย ก็เตือนก่อนนะครับว่า ปกติแล้วมันจะมีตัว 310 กับ 3300X นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่แรงกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันขาดตลาดมากนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนั้นเนี่ยแรงจริงนะครับ แรงจริงคนซื้อเยอะจริง ตอนนี้คือเกลี้ยงเลยนะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็น 4 core 8 thread แท้ๆนะครับ ส่วน 310 เนี่ยมันจะเป็น 2 core 4 thread 2 ตัว ซึ่งมันจะมีพื้นที่ระหว่างชิปนะครับทำให้ต้องส่งข้อมูลคุยกันนะครับ ข้ามไปข้ามมา เกิดเป็น latency นะครับ แต่ว่าตัว 3300X เนี่ยมันเป็น 4 core 8 thread แท้ๆนะครับ มันไม่จำเป็นต้องส่งข้อมูลไปส่งข้อมูลมา มันเลยแรงกว่านะครับ จะแตกต่างกับพวก Ryzen ประเภทอื่นนะครับ ที่รหัสใกล้ๆกันมันจะแค่เหมือนกับโครงสร้างเหมือนกันแค่ปรับ clock ขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ในคู่นี้นี่ไม่ใช่นะครับ ถ้า 3100 เนี่ยจะแรงน้อยกว่าระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณ 12-18% นะครับ แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับคุณใช้อะไรนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วแค่นี้แค่ตัวนี้เนี่ยก็เพียงพอแล้วล่ะนะครับ คือมันเพียงพอเลยนะครับ เพราะตัวนี้เองก็ถือว่าแรงมากๆนะครับ แรงกว่า Ryzen 3 ตัวอื่นมากๆ แต่ว่าถ้าคุณไม่มีงบอย่างเงี้ย คุณจะซื้อ Ryzen 3 ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะคู่กับการ์ดจอที่ผมจะเอามาใช้ไม่ได้ด้วยแหละ เพราะว่ามันแรงไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนะนำการ์ดจออีกทีแล้วกัน ถ้าคุณใช้ Ryzen 3 ตัวอื่นนะครับ ส่วนเมนบอร์ดเนี่ยผมจะใช้เป็น B450M Steel Legend นะครับ เดี๋ยวขอหาก่อนนะ โอเค เอาเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วบอร์ด B450 แบบไม่มี M เนี่ยของ Steel Legend อ่ะมันมีนะครับ แพงกว่าประมาณ 300-400 ซึ่งคุณจะได้บอร์ดไซส์ ATX นะครับ คือถ้าไม่มี M ข้างหลังอ่ะมันจะใหญ่กว่านะครับ คุณจะได้พื้นที่ข้างล่างด้วย ซึ่งบอร์ดมันจะดูเต็มกว่า มันจะดูเต็มเคสอะถ้าเป็นอันนี้มันจะดูเหมือนกับมันเล็กๆอะนะครับ มันไม่ค่อยเต็ม มันอาจจะไม่สวยเท่านะครับ แล้วก็พอร์ตจะแน่นกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็น B450 เลยอ่ะ มันจะใหญ่นะครับ พอร์ตเยอะนะครับ รองรับอะไรได้เยอะกว่า แล้วก็มันจะดูสวยกว่า มันจะดูเต็มเคสนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วในด้านสเปคเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับ สามารถจัดตัวนี้แทนได้นะครับ ผมแค่บอกเอาไว้เพราะว่ามันไม่มีให้ผมกดในตรงนี้นะครับ เวลาคุณไปซื้ออย่างเงี้ย ถ้าคุณอยากได้ตัวบอร์ดแบบไม่มี M อย่างเงี้ย ก็ไปหากันได้นะครับ ปัจจุบันยังมีนะครับใน Shopee Lazada มีเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับ การ์ดจอผมจะใช้เป็น RX 570 XT นะครับ ซึ่งถ้าผมกดตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้ผมกด power supply ไม่ได้นะครับ ดังนั้นแล้วผมขอ กดเป็นตัวนี้แทนนะครับ แต่บอกก่อนว่าเอาจริงๆแล้วคุณเลือก 570 XT ได้หมดเลยนะครับ ได้ทุกตัวเลย แค่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยในเว็บ Notebook Spec มันจะขึ้นว่ามันกินไฟมากกว่า และต้องใช้ power supply ตัวใหญ่มากนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ คุณสามารถใช้ power supply 700 วัตต์ได้หมดเลยนะครับหมดนี่เลยนะครับ ดังนั้นแล้วไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนนะ ถ้าผมกด evoke ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม power supply มันจะเลือกได้เฉพาะอันที่ขนาดเกิน 850 วัตต์นะครับ ซึ่งมันมีแค่ไม่กี่ตัวให้ผมเลือกได้ และราคามันสูงมาก 4,000 กว่าเลยนะครับ ดังนั้นแล้วผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องกดตัวอื่นนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้ว มันไม่เกี่ยวกันนะครับ คุณไม่ต้องซีเรียสเลย มันแค่ความผิดพลาดของเว็บเฉยๆนะครับ ดังนั้นแล้วกดตัวไหนก็ได้เลยนะครับ เอาที่คุณชอบเลย ซึ่งผมจะขอเลือกเป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้วกันนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ power supply ก็จะสามารถกดตัว 700 วัตต์ได้นั่นเองนะครับ และถามว่าเจ้าตัวนี้มันกินไฟมากขนาดนั้นไหม ไม่นะครับ ก็ 200 กว่าเองนะครับ มันไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะครับ เอาจริงๆใส่ 2 ตัวยังได้อยู่นะครับ 700 วัตต์เนี่ยนะครับ ถึงจะหนักๆหน่อยก็เหอะ แต่ถ้าใช้ตัวเดียวอะสบายๆนะครับ แล้วก็แรมนะครับ แรมก็จะเป็น 16 กิกนะครับ bus 3,200 RGB นะครับ RGB จะเอาตัวไหนก็ได้ จริงๆ คือแรมคุณจะซื้อตัวไหนก็ได้ ได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นว่าถ้าคุณจะ OC แรงๆ อย่างเงี้ย อาจจะต้องเลือกดูสักหน่อย เอาแรมที่เหมาะกับบอร์ดนะครับ เหมาะกับค่าย CPU นะครับ ประมาณนี้ ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แค่ XMP ให้ bus มันเต็ม 3,200 อย่างเงี้ย ก็ Team Group ได้ Kingston HyperX ได้ จะ Predator เลยก็ได้ อันนั้นโคตรดีนะครับ Apacer ก็ได้ G-Skill ก็ได้ Corsair Vengeance ก็ได้นะครับ Corsair Vengeance ก็จะมีแบบ RGB ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีสีขาวกับสีดำ แต่ในที่นี้ผมขอเลือกเป็น TUF Gaming แล้วกันนะครับ เนื่องด้วยราคาที่ถูกที่สุด แต่จริงๆ ช่วงนี้เนี่ยราคาแรมเนี่ยลงเยอะมากนะครับ และคิดว่ามันสมควรแก่เวลาและที่คุณจะต้องหามาสักชุดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากอัปเกรดหรือว่าอยากซื้อใหม่ อยากจะซื้อคอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อมาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ ยังไงประกันก็ lifetime อยู่แล้วนะครับ คุณจะเคลมเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ราคาช่วงนี้มันลงมากนะครับ คุณคงไม่เคยเห็นแน่ๆ ช่วงที่แรม 16 กิกราคาเกือบหมื่นนะครับ คือแบบมันแพงมากนะครับ ซึ่งเอาจริงๆคือตอนนั้นน่าจะโดนสึนามิหรือไต้ฝุ่นถล่มโรงงานอะไรสักอย่างหลายปีแล้วผมลืมแล้ว แต่ตอนนั้นราคาขึ้นสูงมาก ตอนนี้เนี่ยมันลงมาเกือบจะเท่าระดับปกติของเมื่อหลายหลายปีก่อนนะครับ ดังนั้นแล้วแนะนำให้รีบๆเก็บกันไว้นะครับ หรือจะรออีกหน่อยก็ได้ผมเดาว่าน่าจะลงอีกระดับหนึ่งนะครับ ส่วน SSD ก็แนะนำเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับ 240 กิกของ Galax นะครับ ถ้าใครที่รู้ตัวว่าตัวเองใช้เท่าไหร่ก็กดเท่านั้นนะครับ จะ 480 จะ 500 จะ1เทราไบต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในตัวของ Galax Gamer เนี่ย 240 กิกคือขนาดสูงสุดนะ ถ้าเอา 480 กิกผมจะแนะนำ Seagate Barracuda ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มีแบบ1เทราไบต์ด้วยนะครับ ตัวนี้เองก็ได้นะครับ Corsair Force MP นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ในระดับเดียวกับ 970 Evo อะไรพวกนี้ ซึ่งมันเป็น M2 ที่เร็วมากๆนะครับ ถามว่าจำเป็นไหม มีก็ดีแต่ไม่ได้จำเป็นนะครับ ก็แค่แรงกว่านะครับ ส่วนในเกมเนี่ยยังไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ย เปิดเร็วเรียกใช้งานโปรแกรมเร็วกว่าแน่นอน เพราะว่าความเร็วตรงๆเลยเนี่ยมันมากกว่า Galax ตัวนี้ประมาณ 5-6 เท่านะครับ ส่วน power supply นะครับ ก็จะแนะนำเป็น Silverstone นะครับ 700 วัตต์ หรือถ้าหาตัวนี้ไม่ได้เอา Antec VP ก็ได้นะครับ 700 วัตต์ Thermaltake ด้วยก็ได้นะครับ Thermaltake ตรงนี้ก็ได้นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ หรือใครอยากเลือกอย่างละเอียดก็แนะนำไปดูคลิป power supply ได้นะครับ ผมเคยทำมาไว้ก็หลายคลิปอยู่นะครับ แต่แนะนำให้ดูคลิปล่าสุดนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนในเรื่องของเคสนะครับ ก็ไม่ซีเรียสอะเอาเคส Mid Tower ขนาด ATX ขึ้นไปอะนะครับ โอเคเลยนะครับ จริงๆตัวนี้ Micro ATX ก็ได้นะ เพราะบอร์ด Micro แต่น่าจะติดการ์ดจอ เพราะการ์ดจอตัวนี้ยาวมากนะครับ ดังนั้นแล้วก็เอาบอร์ด ATX นี่แหละนะครับ ซึ่งผมดูมาผมคิดว่าของ Resonance นะครับ น่าจะดีนะครับ ตอนแรกผมดูเป็น Aurora Shine นะครับ RGB ซึ่งเขาเอาออกไปแล้วนะครับเขาเอาออกไปแล้ว คือปกติผมจะมาค้นคว้าข้อมูลก่อนที่จะทำคลิปนะครับ แล้วก็มันใช้เวลาเยอะระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติแล้วจะ delay ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาเอาออกไปแล้วนะครับ แต่จริงๆมีนะครับ มีสามารถหาซื้อได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้ description นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่หาชิ้นส่วนไหนไม่ได้อย่างเงี้ย หรือว่าต้องการจะซื้อแบบครบชุดตามผมเลยอ่ะ ก็สามารถกดซื้อที่ description ได้นะครับ ถ้าเป็นงบระดับนี้เนี่ย เอาจริงๆซื้อถูกกว่าร้านเป็นพันบาทอะนะครับ แล้วผมแนะนำกว่ามากๆนะ หรือถ้าคุณประกอบไม่เป็นอย่างเงี้ย ไปร้านคอมอย่างเงี้ย ไปให้ช่างคอมประกอบจ่ายค่าแรงไป 300-500 ก็คุ้มอะนะครับ คือคุ้มกว่าเป็นพันจริงๆนะครับ แล้วก็บางทีก็รอคูปองก็ดีนะครับ มันลดได้เยอะอยู่นะ ช่วงผมซื้อโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ย โน้ตบุ๊ก 35,000 ผมลดเหลือ 31,000 นะครับ คือคุ้มมากๆตอนนั้น แล้วก็เวลาซื้อของผมก็มักจะรอเก็บคูปองแล้วก็เอามาใช้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีแจกอยู่แล้วทุกเดือนทุกอาทิตย์นะครับ แล้วแต่ว่าคูปองเล็กคูปองใหญ่นะครับ ส่วนชุดน้ำก็แนะนำตัวนี้เนี่ยแหละนะครับ ID Cooling Aura Flow โชคดีที่ยังอยู่นะครับ เว็บยังไม่เอาออกนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ เอาจริงๆแค่รุ่น Force 4X 120 น่ะ ก็รับ CPU TDP 200 ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เจ๋งดีนะครับ แล้วผมใช้อยู่ 5 ปีแล้วยังอยู่ดีมีสุขนะครับ ชุดน้ำนี่ตัวนี้คือน้ำไม่รั่วเลยนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ตัวนี้คือใช้จริง ถ้ามีโอกาสซื้อคอมใหม่ผมก็คงใช้ตัวนี้แหละนะครับ หรือไม่อาจจะขยับไป Corsair หรือ NZXT นะครับ ถ้าเป็น 2 แบรนด์นั้นจะ High End อยู่แล้ว แต่ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่สำหรับใครที่มีงบมากกว่านี้นะครับ จะซื้อเป็นชุดน้ำ3ตอนเลยก็ดีนะครับ พวก ID Cooling Thermaltake พวก Cooler Master อะไรอย่างเงี้ย จะมีอยู่แล้วและราคาค่อนข้างถูกนะ แต่ถ้าคุณเน้น ไม่ได้เน้นสวย แต่เน้นแบบหรูอะหรูเงียบๆสเปคดีคุณภาพสูงมาก ประกันนาน 5 ปี 7 ปีอย่างเงี้ย ก็แนะนำพวก Corsair กับ NZXT นั่นแหละนะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาต้นคลิปนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้าคุณเลือก Ryzen 3 ตัวอื่นเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันดันไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ คือ Ryzen 3 3110 เนี่ยเป็นตัวแรกเลยที่แรงกระโดดออกมาขนาดนี้นะครับ และถ้าคุณไม่ได้ใช้ Ryzen 3 3110 หรือ 3310X ก็แนะนำเป็นพวก RX 570 นะครับ RX 570 ได้นะครับ จะเป็นตัวที่คุ้มที่สุดที่ผมแนะนำนะ หรือไม่ก็เอาเป็นพวก 1660 1660 Ti อะไรประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าความแรงก็จะลดลงด้วยนะ แต่ถ้าคุณเลือกคู่นี้เนี่ย ก็ประหยัดงบได้อีกเยอะอยู่นะครับ 5-6 พันเลย มาดูทางด้านผล test กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผล test นี้ก็จะเหมือนกับในงบ 25,000 เน้นแรงนะครับ เพราะว่าเป็นการจัดสเปครูปแบบเดียวกันเลยนะครับ Red Dead Redemption 2 High Full HD ได้ 65 เฟรม Apex Legends High Full HD ได้ 150 เฟรม Resident Evil 3 Remake Ultra Full HD ได้ 113 เฟรม PUBG Ultra Full HD ได้ 115 เฟรม Battlefield 5 Ultra Full HD ได้ 122 เฟรม Rainbow Six Siege Ultra Full HD ได้ 135 เฟรม CSGO High Full HD ได้ 240 เฟรม Fortnite Epic Full HD ได้ 107 เฟรม Red Dead Redemption 2 High 2K ได้ 64 เฟรม Apex Legends High 2K ได้ 101 เฟรม Battlefield 5 Ultra 2K ได้ 102 เฟรมนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ คือพอดีหน้ากราฟมันไม่ได้มีพื้นที่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเลยขอบซะก่อนนะครับ ผมก็เลยจัด 2K มาให้เล็กน้อยนะครับ ซึ่ง 3 เกมนี้ก็จะมีการกินสเปคที่แตกต่างกันนะครับ คุณสามารถเอาเกมที่คุณต้องการเล่นเนี่ยมาเทียบกับเกม 3 เกมนี้ได้นะครับ และอย่างที่เห็นนะครับว่าอย่าง Apex Legends อย่างเงี้ยหรือว่า Battlefield 5 ที่เป็นเกม Open World ที่ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ กินสเปคค่อนข้างหนักเลยอะ 2K ก็ได้เป็น 100 เฟรมนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าคุณเอามาเล่น 4K อย่างเงี้ย ปรับ Ultra ก็ทะลุนะครับ เกิน 60 นะครับ ก็จะอยู่ที่ยังต่ำๆเลยก็ 50อะนะครับ 50ถึง80 ได้นะครับ ดังนั้นแล้วก็สเปคนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะกับการเล่น 4K เลยนะ สามารถเล่นได้แบบสบายๆนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการหลักร้อยเฟรม คุณก็แค่ลดลงมาเหลือ medium หรือ low แค่นั้นเองนะครับ คือถ้าปรับอย่างเหมาะสมอย่างเงี้ย 4K 100 เฟรมได้สบายๆนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำแบบสุดลื่นๆจริงๆ ก็แนะนำให้ยังอยู่ที่ 2K นะ ดังนั้นแล้วจอก็จะแนะนำพวก 2K 144 Hz หรือ 4K 60 Hz นะครับ หรือถ้าคุณเป็นสายเน้น frame rate จ๋าๆเลยก็ Full HD 240 Hz ได้นะครับ แค่ปรับต่ำๆหน่อยนะครับ ก็ดันเฟรมเกือบๆ200 ได้สบายๆแล้วล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ sub แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ